ซินเจียอยู่อี ซิงนี้ฮวดไช้ มั่งมีสีสุข เราจะมั่งมีสีสุขได้ ก็เพราะเราเป็นคนมีน้ำใจ เป็นคนเสียสละ คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลทาน ใช่บ้าน โต เราจะเป็นคนมั่งมีสีสุขได้ เราต้องเป็นคนเสียสละรู้จักให้ ยิ่งให้ไปยิ่งได้มา เป็นคนรู้จักพอเพียง รู้จักพอก่อสุขทุกสถาน รู้จักกาลเวลาพาสดใส รู้จักตนพ้นทุกข์มีสุขใจ รู้จักใครไม่สู้ รู้จักพอ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สันตุถีปรมังทนัง ความสันโดษคือใจพอเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง นี่แหละคือเศรษฐี เศรษฐีไม่ได้แปลว่าคนรวยเงิน เศรษฐีแปลว่าคนรู้จักพอ มีความมักน้อย เป็นคนเสียสละ เป็นคนมีน้ำใจ สาธุสาธุ